สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนู 3 ชั้นทอดน้ำปลานะครับ หมู 3 ชั้นทอดกรอบๆหอมๆนะครับ ทานกับน้ำจิ้มแจ่วมะนาวรสชาติจัดจ้านนะครับ เข้ากันได้ดีสุดๆไปเลยนะครับ ใครจะทานเป็นกับแกล้มหรือว่าจะทานเป็นกับข้าวก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีเทคนิคดีๆมาบอกกันด้วยนะครับไปติดตามกันเลยนะครับ ขั้นแรกในการเตรียมวัตถุดิบนะครับ วันนี้เราใช้หมู 3 ชั้นสไลด์นะครับ ประมาณ 7 ขีดนะครับ แป้งทอดกรอบประมาณ 1 ถ้วยนะครับ น้ำปลานะครับ 4 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ ต่อไปในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วมะนาวนะครับ มะนาวประมาณ 1 ลูกนะครับ หอมแดงซอยนะครับ ประมาณ 4-5 หัวนะครับ ต้นหอมซอย น้ำปลาประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลปี๊บประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ พริกป่นนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ข้าวคั่ว 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมหมูทอดนะครับ เราใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำปลานะครับ 4 ช้อนโต๊ะ จากนั้นนะครับเติมผงปรุงรสครับ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อวันนี้เราจะคลุกแป้งเปียกนะครับ เราจะค่อยๆเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แป้งเนี่ยเหลวเกินไปนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆคนส่วนผสมให้ละลายนะครับ วันนี้เราจะคลุกแป้งให้เหลวสักนิดนึงนะครับ จะไม่ให้ข้นเกินไปนะครับ เพราะว่าเราต้องการแค่เคลือบหมูบางๆนะครับ ไม่ต้องการให้แป้งเนี่ยเคลือบกับหมูเยอะเกินไปนะครับ จากนั้นเราก็เอาหมู3ชั้นใส่ลงไปแล้วก็ขยำเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ขยำให้ส่วนผสมของแป้งเนี่ยเข้าไปอยู่เคลือบหมูทุกชิ้นเลยนะครับ พอได้ที่แล้วนะครับ เราพักไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ ระหว่างรอเราไปทำน้ำจิ้มแจ่วมะนาวกันนะครับ ใส่น้ำปลาลงไป 3 ช้อนโต๊ะครับ เติมน้ำเปล่าประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นใส่พริกป่น 1 ช้อนโต๊ะครับ ข้าวคั่ว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยมะนาวนะครับ1ลูกครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ บี้น้ำตาลให้ละลายนะครับ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับเราใส่ หอมแดงซอยครับ ตามด้วยต้นหอมซอยครับ จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปทอดหมูกันต่อนะครับ ต่อไปตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำมันเยอะสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะทอดหมู เพื่อที่จะให้ หมูมันกางได้เต็มที่นะครับ จากนั้นก็นำหมูลงไปทอดเลยนะครับ เวลาเราเอาหมูลงทอดนะครับเราก็พยายามคลี่หมูให้มันอ้าหน่อยนะครับให้มันแผ่ มันจะได้สุกทั่วกันนะครับ แล้วมันก็จะได้กรอบด้วยนะครับถ้าเรา เอาหมูเนี่ยไปวางซ้อนๆกันหรือหมูม้วนๆนะครับด้านในมันก็จะไม่กรอบนะครับพยายามคลี่ออก เพื่อที่จะได้ โดนน้ำมันทั่วถึงนะครับ จากนั้นเราก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับพอเหลืองทั่วกันแล้วนะครับเราเอาออกมาพักสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ1รอบนะครับ วันนี้เราจะทอดหมู2รอบนะครับเพื่อความกรอบนะครับ นี่นะครับได้สวยประมาณนี้สุกเหลืองประมาณนี้แล้วนะครับเราพักไว้ก่อนนะครับ พอพักไว้สักประมาณ5นาทีนะครับเรามาตั้งกระทะใหม่นะครับเปิดไฟให้แรงเลยนะครับ ให้น้ำมันร้อนแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็เอาลงไปทอดอีก1รอบนะครับ รอบนี้นะครับจะทำให้หมูกรอบแล้วก็ ส่วนที่เป็นหนังนี่นะครับก็จะฟูไม่เหนียวนะครับ นี่นะครับเทคนิคที่เราทำให้หมูเนี่ยกรอบนานแล้วก็ ไม่แข็ง ส่วนหนังก็จะไม่เหนียวด้วยนะครับ นี่นะครับพอ เหลืองสุกได้ที่แล้วเราก็ยกขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะครับ จัดจานได้เลยนะครับ จะสังเกตว่าหมูของเราเนี่ยแห้งนะครับไม่อมน้ำมันนะครับเพราะว่าเวลา ที่เราไปทอดรอบที่2เนี่ยเราเปิดไฟแรงนะครับ เอาลงไปทอดอีกรอบหนึ่งจะเป็นการไล่น้ำมันไม่ให้หมูเนี่ยอมน้ำมันด้วยนะครับ นี่นะครับหมูแห้งสวยงามนะครับหนังกรอบแล้วก็เนื้อก็กรอบนะครับ ทานกับน้ำจิ้มแจ่วมะนาวนะครับ รสชาติจัดจ้านนะครับ ตัดเลี่ยนได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวหมูก็จะมีความเค็มนิดๆนะครับ แล้วก็หอมกลิ่นน้ำปลาด้วยนะครับ ทานเป็นกับแกล้มก็เหมาะนะครับ เป็นกับข้าวก็ดีนะครับ ใครจะทานกับน้ำพริกหนุ่มก็เข้ากันนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้หมดเลยนะครับ เมนูนี้เด็กๆก็ชอบมากนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ